สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ตำมะละกอให้ลุงเสือนะ เอฟ ซี นะคะลุงเสือจะกินตำมะละกอนะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะมะละกอสดจากต้นเลยนะคะ ฮ้อน มายำเนี่ย
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
สภาพร่างกายเนาะ คือบ่หายน้ำใสเต็มเลยบ่ น้ำเครื่องขวดก็ไปแช่ นี่ค่ะป้าสาก็เก็บหินนะคะ เก็บกากข้าวนะ เอฟ ซี นะคะ มาพริก ล้างก่อนนะ กระเทียมเราก็ใส่กีบเดียวนะ เอฟ ซี เนาะกระเทียมไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ผงชูรสเลยนะคะ เพราะว่าเราเวลาตำมันจะได้ไม่กระเด็นนะ เครื่องปรุงนะคะ มะเขือเทศ อันนี้ มะเขือ เขาเอิ้นมะเขืออย่างน้ออันหน่อยๆนะ มะเขือตำบักหงนะคะ เอฟ ซี อันนี้มะเขือขนนะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ตำบะหงเราจะเน้นปลาร้ามากกว่าน้ำปลานะ เอฟ ซี มา
ไปทายลูกเสือน่ะเตรียมมายาอยู่
ฮะ ไปทายเดี๋ยวแม่มึงอ่ะ
มีใครดี
ไปทายนะไป ยื้อสายลูกเสือ
เขาเข้าค่ายดิ
คือบ่ไปทายเห็นไง
ไอ้สิกาไป
เอาพยานอย่างเนาะ
โอ้ยครูเตรียมมายา
<laughs> คู่กับยาแล้วทายคู่พร้อมเลยมาแม่เอิญพองมา ไปตักมาแม่แกง ผักหวานนะ
จานยังบอกอยู่ในตะกี้จานต้องไป
นี่บออยู่มองอันนี้บอ
มีฐานนึงอยู่นี่
นี่บออยู่ปราสาทนี่บอ เต็มตึงหั่นละติ
บ่แม่นขายแล้วบ่บุ
มาซิมดูบิ๊ก คือเพชรแถบาททีนี้ น้ำปลาร้าจังหน่อยก่อน ซิมดู โอ้ยเป็นตาเผ็ดแท้วะเอ้า แดงกึ่งกึ่งเลย เดี๋ยวให้บิ๊กชิมนะคะ เป็นอะไร
โอ้ย
เผ็ดบ่ ฮาน โอ้ยแล้วว่าสัน <laughs> นั่นละให้พองอยากนอนสวงเลยบ่ แม่แล้วบ่ได้กินกับข้าวเนาะ
กินน้ำบ่ได้หรอกเพื่อน
มาดูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง โอ้แดงอะไรเนาะเด็กเนาะ ใส่มะพริกทั้งสิบเม็ด
ยังตุ่มมาม่าลงไป
ฮะ โจ้สิไปกินน้ำมาม่าแกงไข่มดแดงนี่ ฟ้าบิงว่าเผ็ด
มามามาเข้ามา กิน
โอ้โธ่ เผ็ด
นะ
ส้มบ่
อืม ตอนมันเราเนี่ย
มะนาวชิ้นเดียวมะเขือ มากินแม่ดี หอมหอม กินน้ำมะพร้าว แตงโมนี่หวานดีเว้ย กินน้ำก่อนอยากน้ำ มาเด้อ เอฟ ซี นะคะแขวเศร้านำลุงเสือ ตำมะฮุงแดงจึงคืงพุ่นละ เอ้ย บิ๊กชิมคำเดียวเพชรว่าสัน ค่ะก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ